สวัสดีครับเมื่อตะแก้วชวนพี่น้องมาทำความดีครับทำความดีโดยการปลูกป่าครับปลูกป่าชุมชน บ้านโชคอำนวย ตำบลอูเมาอำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนมนะพี่น้องเอ้ยบ้านตะแก้วเองล่ะใกล้ๆบ้านนิคมทหารนี่แหละครับ <laughs> ปลูกป่าครับคณะกรรมการ ชาวบ้าน บ้านโชคอำนวย ร่วมด้วยช่วยกันปลูกป่าชุมชนพี่น้องเอ้ย เขาช่วยกันเด้ มีหลายเพศหลายวัยเด้ มีแค่สองเพศนะครับ เพศชายและเพศหญิง <laughs> ตาแก้วก็ดีเว้าไปทั่วเนาะหลายเพศวัน ได้รับความร่วมมือจากวัยรุ่น พวกวัยรุ่น <laughs> ลูกหลาน และ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งผู้เฒ่าทั้งนี่แหละครับ มาซอยกันครับซอยกันเอาเบี้ยไม้ครับ เบี้ยไม้เฮาเนี่ยรับการสนับสนุนสนับสนุนจากภาครัฐและกรมป่าไม้และหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ พี่น้องเลย ถึงว่าอามาซาเนี่ยก็เฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะเพิ่นมาซาก็เฮาก็ไปปลูกว่าฟ้าฝนเฮาบ่ทันเบิดดอก <laughs> เวลาเขามาอบรมอบรมนั่นอบรมนี่กรมป่าไม้มานำเพิ่นก็แจกเพิ่นก็เอามาให้ไปปลูกนะครับ เพราะว่าเขาฮู้จักว่าบ้านตะเกียวนี่เป็นเขตป่าชุมชน ชุมชนป่าชุมชนร้อยไร่เพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย เฮาปลูกไว้พี่น้องมันสิได้ ซุ่มเย็นเป็นป่าเห็ดป่าหยังได้ครับ ต้นย่างหน้านี่มันมีหลายอย่างครับ พันธุ์ประดู่พยุงแคนาและแต้หลายๆอย่างนะครับ พื้นที่การปลูกเฮาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ สองพัน ต้นครับพี่น้อง เฮาร่วมกันทำความดีเพื่อประเทศชาติและตัวเอง ขุดขุดแล้วพี่น้องขุดขุดขุดเพื่อหยังที่ขุดเพื่อปลูกปลูกความร่มเย็น ซุ่มเย็น โอ้พี่น้องเอ้ยมันเป็นป่าแล้วมันคักได้พี่น้องเอ้ยอันนั้นเกิดอันนี้เกิดได้เช่นว่าสัตว์ป่าเฮาเอามาปล่อยนะพี่น้องเฮาก็อนุรักษ์เนาะเห็ดหมู่นั่นเบี้ยเห็ด เบี้ยมันเบี้ยเห็ดมีอยู่บ่ <laughs> อ้าวสปอมันที่เฮาได้มาเห็ดเฒ่าเฮาก็เอามาทิ่มเขานี่นะพี่น้อง พื้นที่ใดมันว่างเฮาปลูกปลูกปลูก ปลูกปลูก ได้รับการสนับสนุนปีนี้เป็น ครั้งแรกครับ ปีนี้ปีกายเทื่อนึงครับอยากมาหลาแหน่จักหน่อยล่ะเฮ็ดจังไดล่ะเพิ่นมาหลาเนาะมาหลาเฮาก็ปลูกหลาฟ้าฝนก็ยังพอมีอยู่ติพี่น้องมาหลาเฮาก็ปลูกหลาดีกว่าเฮาไว้การปลูกเบี้ยไม้เด้อครับ พี่น้องเอ้ยต้นใดมันอ่อนนะ มันเกิดยอดไม้เนี่ยเอาไปปลูกมันสิเหี่ยวเด้ต้องปล่อยให้มัน ใบอ่อนมันแก่ขึ้นมา เบิดใบอ่อนมันเฮาจังมาปลูกเด้พี่น้องเทคนิคการปลูกต้นไม้เฮา เบี้ยหยังก็สร้างพี่น้องเอ้ยคันเบี้ยอ่อนๆนี่ก็ เอาไปปลูกมันสิเหี่ยวพี่น้องบ่มักในของเหี่ยวเนาะไผมักของเหี่ยวเนาะพี่น้อง <laughs> ปลูกไว้เพื่อตัวเองลูกหลานชุมชนและประเทศชาติต่อไปละเนาะพี่น้องเนาะเฮาปลูกเฮาปลูกไว้นี่ก็เพื่อเฮาเพื่อลูกเพื่อหลานเฮานั่งคนเพราะว่าโอ้ยเฒ่าแล้วปลูกเฮ็ดหยังเนาะสิได้ใช้อยู่บ่โอ้ยคันคิดจังซั่นก็เบิดปีแล้วเจ้า <laughs> ลูกหลานก็บ่มีต้นไม้สิอันนี้ละเฮาเฮ็ดไว้ ลูกหลานก็คือเฮาต่อไปอนาคตข้างหน้าล่ะครับพี่น้องเอ้ย ป่าชุมชนบ้านโชคอำนวยนี่มีพื้นที่ร้อยไร่เด้ครับประกาศเป็นป่าชุมชน ป่าอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับพี่น้องสัตว์ป่าเด้อย่ามายิงกินเด้คณะกรรมการเพิ่นจับได้แล้วชาวบ้านเฮานี่บ้านเฮามันนี่เป็นบ้านน้อยๆคณะกรรมการก็เบิดบ้านนะครับมีอยู่สามสิบคนหนึ่งเด้อันหัวหน้าครอบครัวก็ดีคันแม่นเฮาคันเป็นเฮาไปเห็นเฮาจับได้ โอ้อย่างละ สองพัน บาทเด้ไก่ตัวหนึ่ง สองพัน บาทบ่ไหวเด้แง่ตัวหนึ่ง สองพัน บาทเนี่ยบ่ไหวเด้พี่น้องเนาะ <laughs> บ่คักได้ผมว่า ป่าชุมชนบ้านตะแก้วมีพื้นที่ร้อยไร่หม่องใดว่าง เฮาปลูกปลูกปลูกเพื่อว่าบ่ให้มันว่างพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ปลูกปลูกปลูกเพื่อบ่ให้มันว่างพี่น้อง หม่องใดเฮาบ่ต้องเฮ็ดเป็นแถวปานใดดอกครับเอาให้มันพอดูแลได้นะพี่น้องเอ้ย ให้เป็นวางระยะเม็ดสองเม็ดก็แล้วแต่แต่ว่าให้มันเต็มแต่ว่าให้มันเป็นมันมันเป็นระยะนี่ก็ดีอย่างหนึ่งรักษาระยะห่างก็ดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องมันจังดูแลง่ายเฮาปลูกอะไรดูแลเด้บ่ดูแลบ่ได้เด้เนาะชาวบ้านเต็มใจด้วยมามาด้วยความเต็มใจเอาเว้าตีลังกาแล้วร่วมด้วยช่วยกันและ บ้านผมเป็นบ้านน้อยๆเว้ากันง่ายอยู่ดอกเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาซอยกันนะมีหลายเพศหลายวัยโอ้มีแค่สองเพศมีหลายวัยครับมีทั้งวัยพ่อวัยแม่วัยวัยรุ่นวัยสาวน้อยสาวใหญ่โอ้นี่ก็หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะครับหนุ่มน้อยก็หมายว่าความว่าพ่อใหญ่นะหนุ่มน้อยก็ เป็นหนุ่มน้อยก็อีพ่อใหญ่ไหมเว้าผิด <laughs> หนุ่มหลายคนหนุ่มหลายก็วัยรุ่นนะเขาเอิ้นว่าหนุ่มหลายความหนุ่มมันยังอีกหลายนะเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าถือสาตะแก้วเด้อตะแก้วเว้าไปซั่นล่ะเว้าเพื่อว่าให้มันม่วน <laughs> นี่ก็เบี้ยไม้ครับผมก็ทำการย่องย่องย่องไปหากระเจ้าเลยไปจาดกระเจ้ากระเจ้าก็ตื่นได้ว่า <laughs> ผมก็มักหยอกเนาะ <laughs> หยอกไปตัวได้ผมหยอกบ่มีวิธีไผไผดอกหรอกวะ <laughs> หยอกไปซั่นล่ะ <laughs> เว้ากับม่วน ไปถือเพิ่นได้ถือซาตะแก้วเพิ่นนั่นพี่บ้าเลย <laughs> เป็นหยังมาซั่นติตะแก้วบ้าแห่งบ้าก็ตะแก้วแล้วก็จะไปถือซา <laughs> บ้าก็บ้าบ้าเพราะเธอบ้าเพราะรักโอ้ยเว้าไปทั่วได้เพิ่นดีก็ดี <laughs> ชาวบ้าน ปีนี้ได้ ได้รับ ได้รับกล้าไม้เป็นครั้งแรกครับ พี่น้องเอ้ยถึงว่ามันซ่าแน่ก็เอามาปลูกแล้วเฮ็ดจังไดล่ะ เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นประกาศมาเป็นปีที่สองอะล่ะ ปีนี้เป็นปีแรกของก็เอามาปลูกโอ้ยปีกายปลูกแล้ว ปลูกแล้วพื้นที่หนึ่งอ่ะ นี่ปีที่สองก็ปลูกอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ บาดนี้คันเพิ่นได้รับการเบี้ยไม้มาอีกก็สิเสริมสร้างเสริมต่อไปหม่องไรมันอันนี้นะบาดนี้ทำงานแล้วพักประจำชั่วโมงได้พี่น้องพักประจำชั่วโมงขนาดรถเรือกันยังมีการพักเนาะบ่มีการพักกันนอกตายได้บ่ไหวได้ความดันขึ้นโอ้ยพักกันหามส่งโรงพยาบาลบ่ไหวได้เนาะ พักพักพี่น้องพักก่อนพักประจำชั่วโมงผู้ใดเมื่อยก็เข้าห่มมันแดดนี่พี่น้องตอนผมไปนี่ก็ สิเกือบเที่ยงแล้วพี่น้องสิบสิบเอ็ดโมงแล้วเด้ตอนนี้ก็ดี <laughs> ผู้เฒ่ามันเมื่อยเนาะ พากันนั่งคุยกันแต่ละบาดนี่ผู้ใดคุยกันได้บ่ผู้ใดสิปลูกป้ายแน่เอาป้ายไว้แน่ตายไปแล้วกลับมาสิได้เห็นโอ้โหเพิ่นบ้านเพิ่นสิจำได้ต้นไม้ที่เจ้าของปลูก <laughs> เจ้าของก็คือลูกหลานเด้อละหยุดหยุดพี่น้องหยุดหยุดพักประจำชั่วโมงเติมพลังด้วยการ <laughs> ขนาดรถยนต์ก็ยังเติมน้ำมันเนาะคนเฮาก็เติมน้ำเติมอาหารคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เติมบางทีเจ้านอกเด้ บ่พักนอกเด้อ่ะกินกิน ร่วมกัน กินกินกินเพื่อลุยต่อไปไปไปเด้อเนาะพี่น้องหลังจากเฮาเนี่ยเฮาพักกันกลับเด้พี่น้องบัด พัก ไปกินข้าวก่อนเด้บัดก่อนเฮาสิกลับ กินข้าวเสร็จงานแล้วก็กินข้าวรับประทานอาหารแล้วเนาะพี่น้องว่าก็ขอบคุณเด้อพี่น้องอันอันแม่ครัวผู้เพิ่นมาเฮ็ดแนวอาหารอร่อยๆให้กินน่ะ ขอบคุณแม่ครัวทั้งหลายเด้อครับ อาหารอร่อยอร่อยถูกปากโอ้มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจังไดก็ดี <laughs> เฮ็ดงานแล้วต้องมีการกินข้าวคันตั้งพี่น้องสปป.ลาวก็ว่ากินข้าวสามัคคีแล้ว คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้เนาะครับพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ